สวัสดีครับพ้อกับแสน ดอสั้นเช่นเคยครับผม มื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมากินตำสายบัวครับใส่ตีนไก่ใหญ่ๆพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็แกงหน่อไม้ใส่หนังงัวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย มามาครับ กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ โอ้ยตีนไก่ใหญ่ๆเลยพี่น้อง เบิ่งตีนไก่ผม เปื่อยดีเลยเนาะ นี่พี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่หนังงัว ครับ สายบัวกรอบๆพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งมื้อนี้ครับ เนี่ยหรอก สายมัน ขอทิชชู่นะ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย เขาจักหน่อยก่อน มันสิแสบท้องพี่น้อง เข้าท่ากันไหม กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง แซ่บหลาย ไหลบัวอ่อนๆพี่น้องเลย กรอบ หน่อไม้ก็ตอนใหญ่ได้ใจฮะ ตำกินรอบสองแล้วพี่น้องไหลบัว ติดใจ รอบแรกแซ่บ รอบนี้ก็แซ่บพี่น้อง <coughs> ว้า ตีนไก่ก็เปื่อยดีขนาด ตำเผ็ดขนาดเลย ตัดน้ำลากันพี่น้อง เนี่ย ไก่ใหญ่ๆเลย เต็มปากเต็มคำพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยงหอมๆพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง ขอน้ำไปด้วยนะแซ่บ เผ็ด โอ้ เจอตีนไป 2-3 อันจุกเลยพี่น้อง ตีนใหญ่หลาย ลองไปให้กินบ้างนะพี่น้องนะ รับรองว่าเด็ด สะใจ ขี้มูกไหลเลยบ่ เผ็ดหลาย อีกตีนมันกันนะพี่น้อง ใหญ่โพด เข้าปากบ่ลง 1 2 3 4 5 6 7เจอไป7ตีนพี่น้อง จุกเลย ตีนใหญ่แห้ง จักนาทีละเชฟ นั่งกินทั้งฝากไปเฮ็ดงาน แซ่บหลายพี่น้อง กินบ่เบิดดอก หลายโพด เอาส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่ง จะได้บ่พลาดคลิปใหม่นะครับเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้นะครับผม ไป